สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาปล่อยสกุชี่กันล็อตที่ 2 นะคะ ID Line ก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าไม่เห็นยังไงเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้ล่าง description box นะคะ เดี๋ยวมาดูสกุชี่ที่เราจะมาปล่อยกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเค้กไอบูไม่แท้นะคะ เป็นสีเขียวนะคะ นิ่มนะคะ slow นิดนึงนี่ ตำหนิก็แตกๆตรงสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ตำหนิตรงสตรอเบอรี่ตั้งแต่ซื้อมาแล้วนะคะ ไม่ได้ทำนะคะ อันนี้นิ่ม slow มาก อันนี้ปล่อยในราคา 20 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสกุชชี่ที่เราทำเองนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นมินิโรตีโทสค่ะ อันนี้ก็จะนิ่มนะคะ slow นิดนึง ก็จะเป็นนี่นะคะเป็นตัว M ก็จะมี tag นะคะ อันนี้ปล่อยในราคา 10 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคุกกี้ค่ะ อันนี้ก็ทำเองเหมือนกันนะคะ อันนี้จะ slow กว่าโรตีโทสนิดนึงนะคะ อันนี้ปล่อยในราคา 5 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นอันที่เราจะมาขายกันนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นคัพเค้กค่ะ อันนี้คือแพ็กเกจมันยับแล้วก็ขาดนะคะ ก็เลยทำแพ็กเกจมาให้ใหม่นะคะ อันนี้ก็นิ่มนะคะ นิ่มนิ่มมากๆนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ปล่อยในราคา 15 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเมลอนบันค่ะ นี่นะคะเป็นเมลอนบัน อันนี้ปล่อยในราคา 20 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นนี่นะคะเป็นปังกุเดตามะนะคะ อันนี้นิ่มสโลมากๆเลยค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นตรงนี้นะคะ นะคะ อันนี้ขายในราคา 20 บาทนะคะ ก็อย่าลืมทัก ID LINE มานะคะ ถ้าสนใจก็ค่าส่งก็รทบ 30 EMS 50 นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่นะคะ ว่าเราจะเอาสกุชี่ตัวไหนมาลงนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย